ทดสอบ สีสัน วันนี้สั่งเย็นตาโฟมาเพื่อดูสีสันของ อาหารนะเพราะว่าเย็นตาโฟนี่จะมีสี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร น้ำเย็นตาโฟใช่ไหม น้ำราดเย็นตาโฟใช่ไหม เรียกน้ำซุปไม่ใช่น้ำซุปสิ น้ำเย็นตาโฟผง ผงเหลวเย็นตาโฟทีนี้มันก็จะเพิ่มเติมด้วยสีสันของเอ่อพริกนี่นะฮะ พริกผงนี่นะ ผมก็ชอบกินเผ็ดแต่ว่าผมปรุงนี่ผมกินนะผมไม่ได้ปรุงทิ้งนะ แต่ก็ไม่ได้ปรุงมากเท่าไหร่ไม่ได้เผ็ดมากนะคือยังมีคนกินเผ็ดมากกว่านี้เยอะผมคิดว่าผมแค่ กินเผ็ดได้นิดหน่อยแค่นั้นเองแล้วก็นี่นะฮะ เอ่อ chili vinegar แล้วก็ sugar น้ำตาล แล้วก็ น้ำปลา ใส่ไม่เยอะนะฮะ อยู่เชิงสะพานข้างวัดสว่างอารมณ์ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดสิงห์บุรีนะฮะฝั่งนี้คือ วัดสว่างอารมณ์นะครับ สะพานที่อยู่ด้านบนเรานี่นี่นะฮะ ตรงนี้นะ คือสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา จากสี่แยกวัดสว่างอารมณ์ที่อยู่ด้านหลังเรานะฮะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ตรงนู้นนะเห็นปะ ตรงนั้นจะเป็น ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานนี้จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งโน้น ข้ามจากฝั่งทิศตะวันตกฝั่งนี้นะฮะไปฝั่งทิศตะวันออกนะฝั่งโน้น ทางไปที่ทร ทรสามหนึ่งนะฮะ คือจะไปถึงเอ่อ เขาเรียกว่าแยก แยกม่วงหมู่ ม่วงหมู่แล้วก็ไปทรสามหนึ่งเอ้ยไปทรสามสอง โอ้ย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสองหรือว่าทางหลวงแผ่นดินสายเอเชียอ่าตรงนี้ก็จะเป็น วัดสว่างอารมณ์มันก็เป็นเป็น ถนนเลียบ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เลาะไปจะไปจน ผ่านตัวเมืองสิงห์บุรีนะ เลาะริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปก็จะมีสะพานอีกสะพานหนึ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งโน้นเหมือนกัน ที่เขาเรียกว่าตรงนั้นเป็นสะพานมีชื่อว่าสะพานบางระจัน ข้ามไปก็เป็น ศาลากลางจังหวัดแต่ตัวเมืองจริงๆอยู่ฝั่งนี้อยู่ริมเนี่ยอยู่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเลยวัดสว่างอารมณ์ไปก็เป็นเทคนิคสิงห์บุรีแล้วก็เป็น ตัวเมืองเป็นศูนย์ราชการ ต่างๆตัวเมืองกลางนะฮะ ผมมาดูสีสันเออ เครื่องนี้ใช้ได้นะ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปเกี่ยวกับ ใช้เอ Samsung A สิบสี่ เข้าใจว่า มันก็พัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะ โทรศัพท์เครื่องแรกของผมที่ซื้อโทรศัพท์มือถือ ซื้อเครื่องละสมัยก่อนออกมาใหม่ๆปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซื้อพร้อมเบอร์รายเดือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนต้องเสียค่าเปิดเบอร์ด้วยนะ <laughs> สามพัน บาทค่าเปิดเบอร์นี่ต่างหากนะค่ามือถือประมาณหมื่น หนึ่งหมื่นแปดพันกว่าบาท เกือบสองหมื่น สองหมื่นหนึ่งมั้งหรือหรือประมาณหมื่นแปดนี่แหละผมจำไม่ได้ยี่ห้อซีเมน รุ่น ซี ยี่สิบห้า ผมจะได้ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด หรือว่า เอ่อยี่สิบห้าปีมาแล้ว อืม พริกนี่เผ็ดใช้ได้เลย บางร้านก็ ก็เผ็ดหอมดีแล้วก็เย็นตาโฟเนี่ย โห ต่างจังหวัดได้ถูกมากเลยชามละสามสิบบาทนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยว เรื่องมือถือกันต่อ ซื้อเครื่องแรกอะ รวมเบอร์รวมอะไรแล้วก็ตกประมาณสองหมื่นเศษๆนั่นน่าจะเป็นการซื้อโทรศัพท์ที่แพงที่สุดของผมตั้งแต่เกิดมา หลังหลังจากนั้นก็ไม่เคยซื้อ ราคา ราคาถึงหมื่นอีกเลย ซีเมนซียี่สิบห้าตัวนั้น มันเกือบสองหมื่นอ่ะหมื่นแปด พันเก้าร้อยหรือหมื่นเก้าหรือสองหมื่นหนึ่งนี่แหละผมจำไม่ได้ พร้อมเบอร์อีกสามพันก็โอ้โหปาเข้าไป สองหมื่นกว่า แล้วจอก็เป็นจอแบบ เป็นจอโมโนโครมเนี่ยเป็นจอสีเดียวเลยเป็นสีเป็นจอสีเขียวๆอ่ะ <laughs> จอสีเขียวตัวอักษรสีดำเข้มอ่ะ ซึ่งก็ถือว่า สุดยอดแล้วตอนนั้น ถ่ายรูปก็ไม่ได้ด้วย <laughs> เป็นแบบปุ่มกดฮะ เอาละฮะ ผมขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ผม เวลาผมแพนกล้องเนี้ยรู้สึกว่ามันจะ smooth ไม่รู้ว่าเวลามันออกมาเนี่ยคือว่า นี่นะฮะ เป็นการภาพมัน smooth ดีอะ ชอบมากเครื่องนี้เออลืมบอกไป Samsung Galaxy A สิบสี่ นะฮะ ไม่ใช่ เอ สิบสี่ ห้าจี นะเป็น เอ สิบสี่ เฉยๆนะก็ ราคาตั้งก็คือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตั้งราคา ตั้งราคาแทบแบบ ยังไง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จริงๆ เอ่อ ลดลงมาบาทหนึ่งจาก หกพัน นะนะ ลดลงมา จาก หกพัน แค่บาทเดียวก็คือ เติมเข้าไปอีกบาทหนึ่งก็เป็น หกพัน พอดี เขาลดเหลือราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จริงๆก็คือ ห้าพันสามร้อย มาแหละ ตีง่ายๆ ก็ จาก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อืม อืม โอเคครับ ขออนุญาต คลิปนี้น่า น่าจะ เดี๋ยวเอาไปลง นี่นะฮะ มัน ผมว่ามัน smooth ดีอะ เราเราเลื่อนกล้องกันนะ ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง ไม่ได้ใช้ เอ่อ ไม้กันสั่นอะไรใดๆทั้งสิ้น เป็น เป็นใช้มือนี่แหละ ใช้ ใช้มือถือนี่แหละ ใช้มือเนี่ย ถือ <laughs> ใช้มือถือถ่าย โดยใช้มือถือ เป็นตัวถ่าย <laughs> ใช้มือของคนถือสมาร์ทโฟนถ่าย หรือใช้มือของคน จับมือถือ ถ่าย โอเค นะ ขออนุญาต แหม smooth ดีจริงผมชอบ ถือเป็นการทดสอบเป็นตัวนะฮะ สวัสดีครับ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ลากันไปด้วยภาพนี้ฮะ ข้างวัดสว่างอารมณ์ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสิงห์บุรีครับ บ่ายๆของ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขออภัย กินน้ำมากไปหน่อย ร้อน โอเค